โรงเรียนทับกุงประชานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านทับกุง ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 33 คน ผู้อำนวยการคือนายนิยมคลังแสง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนทับกุงประชานุกูล อยู่ภายใต้โครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โครงการโรงเรียนต้นแบบพลังงานกระทรวงพลังงาน โครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาติ หรือพิซซ่า โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล โครงการ UD New Generation โครงการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบสองภาษา โครงการเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา การจัดกิจกรรมประจำวัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมการรับนักเรียน กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมแปรงฟันหลังอาหาร กิจกรรม PLC ของครูภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนและร่วมกันแก้ไขปัญหา 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ มิติที่ 1 การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนได้ส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระต่างๆ ให้ตรงกับบริบทของสถานศึกษาและส่วนกลาง มิติที่ 2 การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้นำแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระต่างๆ เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สาระการเรียนรู้นาฏศิลป์ ดนตรีไทย พลศึกษา
ผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชน ที่น่าอยู่ มีคุณครู เอาใจใส่
มิติที่ 3 การใช้สื่อและเทคโนโลยีส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมเพื่อการผลิตสื่อและสามารถผลิตสื่อที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มิติที่ 4 การวัดและประเมินผล โรงเรียนได้จัดให้มีการวัดและประเมินผล ทั้งในระดับโรงเรียนและระดับชาติ โดยใช้แบบทดสอบของสทศ.และนำผลการประเมินมาเป็นแนวทางในการพัฒนาเด็กต่อไป มิติที่ 5 การนิเทศภายใน มีโครงการนิเทศภายใน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนนิเทศ และครูในโรงเรียนนิเทศกันเอง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูด้วยกัน มิติที่ 6 การวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมให้บุคลากรทำ PLC และนำปัญหามาแก้ไข โดยการทำวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งได้เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้เรื่องการวิจัยในชั้นเรียนเป็นประจำ การศึกษาประถมวัย โรงเรียนได้ตระหนักถึงการพัฒนาเด็กตั้งแต่ปฐมวัย จึงจัดอาคารเรียนที่เป็นเอกเทศ และส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้ออกแบบการจัดมุมต่างๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นมุมหนังสือ มุมบล็อก มุมสร้างสรรค์ มุมบทบาทสมมุติ และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทางโรงเรียนได้จัดครูผู้สอนที่มีความถนัดและตรงตามวิชาเอกในระดับปฐมวัยอีกด้วย
ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพ
เริ่มที่ระยะที่หนึ่งเป็นอะไรคะ ข้าวเปลือกพอข้าวเปลือกเอาไปทำที่ไหนหวานลงที่ไหน ที่ทุ่งนาแล้วก็จะเกิดเป็นอะไร เป็นต้นข้าวเป็นต้นกล้าเล็กๆ
อ่านออก
ชุมชนหนึ่งตำบล
เขียนได้
ลองเขียนบนอากาศสิคะสระเอเราเขียนยังไงคะ ลากตรงไหนก่อน ม้วนหัวแล้วก็ขีดขึ้นข้างบนให้ถึงเส้นบนของ บรรทัดในสมุดนะคะอ่ะ คำที่เราจะเขียนคือคำว่า เห คำว่าเห สระเออยู่ตรงไหนนะคะของพยัญชนะ ข้างหน้าค่ะ
คิดเลขเป็น
แล้วคำตอบก็เป็น 24ใครสามารถได้คำตอบข้อนี้นะครับ ไม่ใช่ วิธีทำยกตัวอย่างเช่นนะครับ3 คูณ 4เป็นเท่าไหร่
ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดการศึกษาพิเศษ โรงเรียนได้ส่งเสริมเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สามารถเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เช่น เด็กหญิงชลธิชาแดนโคตรผง ชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งระดับประเทศ การส่งเสริมวินัยในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมวินัยให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน เพื่อปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยแก่นักเรียน กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมลูกเสือ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมนักเรียนสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ และได้เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้กับนักเรียนเป็นประจำ
Please check hip. You know check hip? Shake hip, shake hip and shoulder. Shake hip, shake hip and shoulder. Stamp your feet and turn around.
จิกะบุมจิกะบุมลาลาลาอ่ะจิกะบุมจิกะบุมลาลาลา A side, a side, a front, a back, a side, a side, a back, a front. Okay, sit down.
โรงเรียนสุจริต ได้ส่งครูเข้ารับการอบรมหลักสูตรโรงเรียนสุจริต เพื่อนำความรู้มาจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมมอบรางวัลแก่นักเรียนที่มีความซื่อสัตย์เป็นประจำ สเต็มศึกษา ได้ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่คงทน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนร่วมกับกลุ่มเครือข่าย ได้จัดกิจกรรมการติวก่อนสอบโอเน็ต เอ็นที เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นเป็นประจำทุกปี โรงเรียนสะอาดมีบรรยากาศในการเรียนรู้ เพื่อให้มีบรรยากาศและเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการรีไซเคิล การคัดแยกขยะ การทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ ขอความร่วมมือจากอบต.ทับกุงในการจัดการขยะ และปรับปรุงสนามฟุตบอลให้ได้มาตรฐาน เพื่อบริการนักเรียนและชุมชนให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โรงเรียนได้จัดให้มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องสมุดไว้สืบค้นความรู้
สร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลาย
นอกจากโครงการและแผนงานดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ยังมีโครงการที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โครงการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
เท่าเทียมกัน
นักเรียนที่จบการศึกษาได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพให้กับสโมสรราชนาวีคือ นายสุทธิพงษ์ เหลาพร
ปั่นไซโป้งบอลไซโค้งแหวกย่าฝ่าอากาศครับลอยเข้าไปฟาดตรงตะข่ายครับ
นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติ รุ่นเยาวชนอายุ 18 ปี เช่น นางสาวอิสรา แสงจันดา นางสาวมุทิตา เสนารักษ์ นางสาวกรรณิกา สิทธิแพทย์ และนางสาวชมพูนุช จิตสบาย นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนพระราชทาน เช่น นางสาวสิริดารารัตนพรหม นางสาววทัญญางามขำ และนางสาววนิดาโคตรประทุม โรงเรียนทับกุงประชานุกูล จะร่วมมือร่วมแรงกันเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อไป ดังคำขวัญที่ว่า ร่วมแรงก้าวไกล ร่วมใจก้าวเกิน ขอขอบคุณค่ะ
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเราจะเดินหน้า เพื่อพัฒนาไปพร้อมกัน ให้สัญญา